สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณอุทยานเวฬุวันพระเจ้าสารนะครับ หรือว่าวัดหิรัญญาวาส ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ วัดนี้เนี่ยชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าพระเจ้าไม้สารนะครับจะมีพระ พุทธนะครับ องค์ใหญ่ที่สานมาจากไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ นี่ก็เป็นชุดสังฆทานน้ำดื่มนะครับ แล้วก็มีพวก ดอกไม้ธูปเทียนมีอ้อยมีกล้วยนะครับ เพื่อจะนำไป ถวายช้างเอราวัณนะครับ นี่ก็บริเวณทางเข้า ของพ่อไม้ไผ่สานนะครับ มีวัตถุมงคลนะครับ ให้บูชานะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นช้างเอราวัณนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเดินไปไหว้พระเจ้าไม้ไผ่สานนะครับ ก็จะมา ชม ช้างเอราวัณก่อนนะฮะโอ้โหต้นใหญ่มากนะครับ สร้างไว้ เราจะเดินเข้าไปไหว้นะครับ พระเจ้าไม้สานนะครับ พระอุโบสถข้างหลังนี่งดงามมากนะครับ นี่ก็เป็นรูปของครูบาบุญชุ่มนะฮะ ท่านก็มาที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับนี่ โอ้บ่อน้ำนี่ปลาเยอะมากนะครับท่านผู้ชม โอ้หลายคนก็จะมาให้อาหารปลากันนะครับโอ้โหปลาเยอะแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้โหนี่ฮะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ พระอุโบสถนี่งดงามมากนะฮะ ทางขึ้นนี่ประดับด้วย มีพระพุทธรูปนะครับ นี่ก็เป็น พญานาคนะครับ ก็จะเดินมาไหว้พระพุทธรูปภายใน พระอุโบสถนะฮะหรือว่าพระวิหารนะครับ นี่ฮะถ้าจากในพระวิหารนะฮะองค์นี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปไม้สานนะครับ ซึ่งทำมาจากไม้ไผ่นะครับ สานทั้งองค์นะครับ แล้วก็ ลงสีลงรักปิดทองนะครับ นี่องค์นี้นะครับอยู่ด้านข้างก็ จะทำมาจากไม้ไผ่สานเช่นกันนะครับ นะฮะเนี่ย หลายคนไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับ อยู่แม่สายนะครับ วัดนี้ นี่ฮะ ก็สานมาจากไม้ทั้งองค์นะครับ แล้วก็ลงรักปิดทอง องค์นี้อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วนี่เสานะครับก็ ใช้ไม้สาน นะครับ คุมเสาอีกทีหนึ่งนะครับ เรียกว่า แปลกมากนะฮะ แล้วก็ไม่เคยมีที่ไหนนะฮะ หนึ่งเดียวในโลกนะครับ พิมพ์ว่าประตูทางออกรับโชคนะครับ แล้วก็เราก็จะ ลอดค่าออกไปตรงนี้นะฮะ นี่ครับก็จะมา ออกด้านข้างมุมขวานะครับ